นางสาวอรุณี แสงหยัง ผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลจังหวัดสตูล
บังยูนเดี๋ยวเขาจะเอาไปเพาะกับต้นไม้
ส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล ได้รับแจ้งจากชาวประมงว่า พบเห็นฉลามวาฬตายลอยน้ำบริเวณเกาะเขาใหญ่ ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล จึงดำเนินการนำเรือยางของหน่วยออกตรวจทันที
ขอบคุณครับ
โดยมีเจ้าหน้าที่ศูนย์ ร่วมกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรา
แหลมเตปันแหลมเตปัน
ได้ออกค้นหา พบฉลามวาฬดังกล่าวขนาดความยาว 6 เมตร น้ำหนักประมาณ 4 ตัน โดยทำการลากเข้าฝั่งบริเวณแหลมเต๊ะปัน ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล ทั้งนี้ได้ประสานสัตวแพทย์ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันตอนล่าง
ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวก็ประสานอุทยาน
เพื่อดำเนินการผ่าชันสูตรสรุปหาสาเหตุการตายว่าเกิดจากอะไร
ไม่ ยักเข้าฝั่งนะแต่ว่าถ้าผอถามว่าเรือเราไหวไหมถ้าไม่ไหวก็จะประสานอุทยานนะ
โดยซากของฉลามวาฬเบื้องต้นไม่พบบาดแผลตามลำตัว
ไหวไหม กัปตันว่าไหวไหม
และยังไม่ทราบว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมีย
ไม่ไหวรออุทยานได้
ล่าสุดได้ลากซากของฉลามวาฬผูกติดอยู่กับเรือที่จอดเทียบชายฝั่ง
เอ๋ งั้นก็ต้องรออุทยานดีกว่ามั้ย โอเคครับ
ทั้งนี้ที่จังหวัดสตูลยังเคยพบฉลามวาฬยักษ์ใหญ่ใจดี
เราไปได้เรื่อยๆนะครับทีละนิด นะครับ
นอนตายที่อ่าวพังกาใหญ่เกาะบุหลนเล
สร้าง
เขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรา ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2562 สำหรับฉลามวาฬเป็นฉลามเคลื่อนที่ช้า
ปากดูปากดูปาก
ที่กินอาหารแบบกรองกิน เป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
โอ้ยเขามีหัวตกลงไปอีกอ่ะมันเกิน6
โดยยาวได้ถึง
เมตรอะฮะ
8-17.5 เมตร
เกิน6 เมตรแน่นอน
และหนัก 21-35 ตัน
ประมาณ8 ถึง 9เมตร
แต่มีรายงานที่ไม่ได้รับการยืนยันว่ายังมีฉลามวาฬที่ใหญ่กว่านี้
แต่ เขาหงายท้องแต่ดูท่าทางสันนิษฐาน
เป็นสัตว์ทะเลชนิดเดียวในสกุลไรโคดอนที่ยังคงดำรงเผ่าพันธุ์ถึงปัจจุบัน
เป็นไปได้น่าจะเป็นฉลามวาฬนะ
ฉลามวาฬพบได้ในทะเลเขตร้อนและอบอุ่น
เนาะ
อาศัยอยู่ในทะเลเปิด มีช่วงอายุประมาณ 70 ปี ฉลามชนิดนี้กำเนิดเมื่อประมาณ 60 ล้านปีมาแล้ว อาหารหลักของฉลามวาฬคือแพลงก์ตอน ถึงแม้ว่ารายการ Planet Earth ของ BBC จะถ่ายภาพยนตร์ขณะที่ฉลามวาฬกำลังกินฝูงปลาขนาดเล็กไว้ได้
บังยูนเดี๋ยวเขาจะเอาไปเพาะกับต้นไม้
ส่องใต้นิวส์รายงาน
งั้นก็ต้องรออุทยานดีกว่าไหมโอเคครับ เราไปได้เรื่อยๆนะครับทีละนิดนะครับ พยายามสร้างเข้าฝั่ง ปากดูปากดูปาก โอ้ยเขามีหัวตกลงไปอีกอ่ะมันเกิน6 เมตรอะฮะ เกิน6 เมตรแน่นอน ประมาณ8 ถึง 9 เมตร แต่จริงเขาหงายท้องแต่ดูท่าทางสันนิษฐาน
10 เมตร 10 เมตรน่าจะได้แล้ว
เป็นไปได้น่าจะเป็นฉลามวาฬนะ เนาะ